สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องกินเรื่องใหญ่ไปภัทรวรินทร์ค่ะ
รายการที่ใส่ใจในทุกเรื่องที่คุณกินครับ
อืมวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะกินคือ
สิ่งที่ผมรอคอยมานานครับ นั่นก็คือสเต็ก
สเต็กหรือเนื้อเนี่ยนะคะวันนี้เราจะเอาเนื้อหลายครั้งเรารู้อ่าหลายคนรู้จักเนื้อวากิว
ครับผม อืม
นะคะเอ้ยเนื้อญี่ปุ่นเริ่มดังมีวากิวมีโกเบมัตสึซา
โกเบ มัตสึสกะ
กะฮาดะอู้เยอะแยะมากมายนะคะ
เยอะแยะครับ
มีเนื้อออสเตรเลียมีเนื้ออะไรแต่ว่ารู้ไหม เนื้ออะไรที่แบบสุดยอดที่สุดที่พี่โปรดปรานที่สุด
ยู เอส
ยู เอส เอ นะคะ That's the land of steak and burgers
ไม่มีสเต็ก เนื้อที่ไหนจะอร่อยเท่ากับเนื้อที่มาจากอเมริกาอีกต่อไป
ก็แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้พี่ขอบอกนะคะ อย่างเช่นวากิวเหลือของญี่ปุ่น marbling หรือไขมันมันเยอะ
ครับ
อันมันอาจจะไปทำซาชิมิหรือกินบางๆย่างบนเตา
อืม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 
อ่ะพออร่อยนะคะ แต่ว่าพวกอเมริกันมันชอบกินสเต็กเหมือนพี่พี่ชอบกินสเต็กเราจะเอาวากิวมากินชิ้นหนาๆมันก็เลี่ยนมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ปะ
ฮะ อืมอืมพอนึกออกพอนึกออกครับ
เออมันก็แบบเยอะเกินเราอยากกินเนื้อที่แบบเนื้อแดงๆหอมๆหวานๆเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนื้อที่เราจะเลือกมาทำคือ ยู เอส ดี เอ Prime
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 Prime นี่คือยังไงฮะพี่เมย์
Prime นะคะ ยู เอส ดี เอ นะคะ ย่อมาจาก United States Department of Agriculture
โอเค
อะค่ะดูบัตรดิฉันนะคะ
<laughs>
United States Department of Agriculture
โอเค
นะคะนะคะอเมริกาเขาจะแบ่งแยกเนื้อของเขานะ
ฮะ
เป็น เจ็ด ระดับ
เจ็ดระดับ
โอ้ เจ็ดระดับเลยนะคะ
ระดับแรกเลยครับอันดับหนึ่ง
ระดับแรกนะคะ of course grade A เจ๋งเป้งเลยนะคะ คือ Prime
ฮะคือสิ่งที่เราจะได้ทานวันนี้เนี่ยเหรอฮะ
อ่า วันนี้แหละค่ะ เป็นโอกาสที่ดีของเราจะได้ทาน
โอเค
Prime นะคะ เสร็จแล้วมา Choice
choice
ที่ สาม คือ Good โอเค Good
ก็คือดี
โอเค ที่ สี่ คือ Standard โอเคก็ Standard นะคะ
ฮะ
แล้วก็มี Commercial Commercial ก็คือแบบเนื้อที่ถูกบางทีแบบ ทุกคนซื้อได้เอามาทำอะไรก็ได้มือตรงกระพงกระเพราอะไรก็ได้
อืม แต่ถ้าเอามาปรุงอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะทำเป็นสตูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
รส ใช่รสชาติอาจจะไม่ได้ดีเยี่ยมเท่านะคะ
ครับ
อาจจะเหนียวหน่อยแล้วมาต่อ utility นะคะ
ฮะ
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ cutter นะคะ
ครับ
ไม่รู้อันสุดท้ายเขาเอาเนื้อพวกนี้ไปทำอะไร แต่ว่า
น่าจะทำพวกเนื้อบดไส้กรอกอะไรอย่างงี้ไหมพี่เมย์
อะไรประมาณนั้นนะคะแบบอะไรที่แบบว่าไปไปไปแปลงรูปอีกทีหนึ่งเนาะคะวันนี้เป็นวันที่ดีของเราเราจะได้ทาน
ครับผม
ยู เอส ดี เอ Prime Grade A นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำสเต็กนะเทียน
อ้าวแล้วมันจะมันจะใช่เหรอพี่
มันจะใช่เหรอ
มันมันต้องเป็นสเต็กไม่ใช่เหรอได้พรามมาเราจะเอามาทำเป็นอะไรฮะ
เนี่ย จ้ามัน
กะเพราหรือว่าไงฮะ
จะ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ จะเป็นอะไรนะคะ โปรดติดตาม แต่ตอนนี้ไปดูภัทรวรินทร์ทำของหวานก่อนค่ะ
ไปชมเลยครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะภัทรวรินทร์จะทำชีสทาร์ตให้รับประทานนะคะ มีส่วนผสมของไข่แดงนะคะ น้ำเย็นนะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ เนยครีมชีสนะคะ icing sugar มะนาวนะคะ ก่อนแรกเราก็ต้องทำตัว crust ของทาร์ตนะคะ เราจะใช้ แป้งอเนกประสงค์นะคะจำนวน one and one quarter cup เราก็จะใช้ถ้วยตวงเป็ดน่ารักของเรานะคะ อันนี้หนึ่งถ้วย one cup เนี่ยนะคะ กับ one quarter quarter อ่ะเป็ดน้อยเข้าไปอ่า one quarter นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนยเราใช้ประมาณ แปด ช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ น้ำเย็นนะคะทำไมถึงต้องเป็นน้ำเย็นถ้าใช้น้ำอุ่นนะคะ เนยละลาย เนยละลายแล้ว crust เราจะไม่ flaky ไม่กรอบนะคะ เสร็จแล้วเอาไข่แดง ไข่แดงนะคะ เวลาต่อพยายามอย่าให้มันแตกไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ ค่ะน้ำตาลนะคะหนึ่งส่วนสามของถ้วยนะคะ วับแล้วก็เกลือ pinch of salt นะคะ คราวนี้เราจะนวดแป้ง ให้เข้ากัน เราก็จะนวดให้จนกว่าแป้งเราจะเป็นก้อนเดียวกันหมดนะคะ เราไม่ต้องนวดมากนะคะ เพราะว่าถ้านวดมากแป้งจะเหนียว แป้งเหนียวแล้ว crust ของเราก็จะออกมาแข็งมาก เราแค่ต้องการให้มัน flaky flaky มีเนยเป็นก้อนๆที่ยังติดอยู่ข้างในไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันจะมันจะทำให้กรอบ คราวนี้เราจะเอาแป้งของเรานะคะห่อด้วยพลาสติกแล้วก็ใส่ตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะมาใส่แม่พิมพ์นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะทำ filling ข้างในง่ายมากนะคะ ส่วนผสมก็มีครีมชีสกับ icing sugar มะนาวนิดนึง นะคะ แล้วก็เอาครีมชีสของเรา นี่นะคะ หั่นออกมา เสร็จแล้วหั่นเป็นรูปเต๋า มันจะได้บดง่าย ใส่ในถ้วย คือเดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าทาร์ตของเราจะใส่ผลไม้แบบไหน ถ้าผลไม้เราเปรี้ยวนะคะ filling ของเราก็ต้องหวานมากขึ้น แต่ถ้าผลไม้เราหวานมาก filling ของเราก็จะหวานเอหวานน้อยลง แล้วก็ใส่ icing sugar นะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ให้บีบมะนาวเหลืองเข้าไปนิดนึง วู้กระเด็น อ่ะ คราวนี้ปั่น เราจะปั่นให้ตัวครีมชีสมันนุ่มลงนะคะ แล้วก็สามารถใส่ในทาร์ตได้ง่ายๆ อืม cream cheese filling ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ทาร์ตของเรานะคะ ค่ะ filling ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแป้ง crust นะคะ หลังจากทิ้งไว้ในตู้เย็น สามสิบ นาทีนะคะ เราออกมา roll out นะคะ แล้วใส่ในแม่พิมพ์อย่างนี้ เรียบร้อยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เจาะข้างใต้ด้วยส้อมนะคะ เวลาเราใส่เตาอบ ฟองมันจะได้ไม่อยู่ข้างในนะคะ แล้วแป้งมันจะไม่แตก แล้วก่อนที่จะอบทิ้งเอาไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ ให้มันแข็งไม่งั้นถ้าอบทันที crust ข้างๆ มันจะยุบนะคะ แล้วมันจะไม่เท่ากัน ตอนนี้เราก็แช่ไปเรียบร้อยแล้วก็เริ่มแข็งแล้วนะคะ จะใส่ในเตาอบก่อนค่ะ Tart crust ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปล่อยให้แห้งนะคะ คราวนี้เราเอาครีมชีส filling ของเราใส่เข้าไป นี่ ใส่เข้าไปเลย ปาดปืดปืดปาดปืดปืดเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกผลไม้ที่ in season นะคะ season นี้ก็เป็นมะม่วง ก็เป็นมะม่วง แล้วก็อยากสลับกับกีวีเพราะสีมันสวยนะคะ มะม่วง มะม่วง เชอรี่ เอาออกจากถาด เงี้ยวเป็น เป็นอะไรนะ ครีมชีสทาร์ตกับ seasonal fruit ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละ ถึงเวลาของ main menu แล้วค่ะ
ของโปรดผมอีกแล้วอ่ะ
ของโปรดพี่ด้วยเพราะว่าวันนี้
ครับ
ไม่ใช่แบบเนื้อธรรมดา
มันเป็นเนื้ออะไรฮะโคขุน
มันเป็นเนื้อที่แบบว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าโคขุนไม่ดีนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อโปรดพี่อันนั้น
อืม มันคือเนื้ออะไรฮะเนื้อโปรดพี่เมย์
อันนี้คือ Prime Grade A นะคะ เป็น Rib Eye Prime Grade A นะคะ
อื ม
คือเนื้อวากิวอะไรทุกอย่างเขาอร่อยนะคะแต่ถ้าเราเอามาทำสเต็กเนี่ย
ครับผม อันนี้คือพระเจ้าว่างั้นแหละ
Prime Grade อันนี้คือ คือ
คือ God
God ของเนื้อนะคะมันอร่อยมากนะชิ้นหนาๆนะคะไขมันมัน
โอ้โห
marbling มันพอดี
ดูความแน่นสิครับผู้ชมคุณผู้ชม
และเนื้อนี่หอมหวานนะคะ
อืม
ดู
แต่วันนี้เราจะทำเราจะทำสเต็กไหมพี่เมย์
ดู เยอะ
เราจะทำสเต็กไหมฮะ
เราจะทำสเต็กแต่สเต็กเป็นรูปแบบไหนนะคะ
โอเค
จริงๆแล้วสเต็กกินกับ chili salsa
ครับ
ซาลซ่านะคะที่แบบเผ็ดหน่อย
ครับ
แล้วก็จะเอามาทำเป็นปอเปียะ
เปาะเปี๊ยะเนื้อ prime ยู เอส เนี่ยนะ
yes แล้วก็ราดด้วย chili salsa
มันจะเข้ากันเหรอครับ
โอ้โห ไม่ไม่ลองไม่รู้นะคะ
อ่ะผมเชื่อประสบการณ์พี่เมย์อะ
อ่ะ ตอนนี้นะคะเทียนเทียนเดือนอู้เทียนเธอ
ฮะ อ่าเทือนครับว่าไงผมเทือนครับ เทียนว่าไงพี่
เธอหั่นออกเธอเอาออกจากพลาสติกแล้วไปล้างน้ำเอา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 เลือดล้างแล้วแบบแล้วก็
โอเค โอเค โอ้ย เป็นบุญมือเป็นบุญมือ
ต้องแบบทีเขาเหมือนเด็กเด็กทารกอ่ะ
ควักเอาเครื่องในออกมา โอ้
เบาๆนะลูกโอ
โอ้มานี่ลูกมานี่ลูก้โอ
อันนั้นนะอ่ะไปไปทำไปทำตรงนู้นป่ะ
้โอ้ โอ้ ลูกลูกตัวหนักมากเลยนะเนี่ย
อ่ะไปทำตรงนู้นนะคะล้างเสร็จเอาเข้าวางบนถาดนะคะระหว่างที่เทียนนะคะล้างเนื้ออยู่นะคะเราก็จะเริ่มทำ ซาลซ่าของเรานะคะส่วนผสมมีพริกชี้ฟ้านะคะผักชีและมะเขือเทศง่ายมากนะคะก่อนแรกมะเขือเทศเราก็จะสไลซ์อ่า อ่าเวลาทำซาลซ่าเราจะเอาตรง เขาเรียกอะไรเม็ดออกนะคะเม็ดเนี่ยมันจะทำให้มันแฉะนะคะรสชาติไม่ได้อยู่ที่เม็ดเพราะฉะนั้นเอาเม็ดออกให้หมดนะคะ โอเค
ถ้าคุณผู้ชมเขาอยากหาทานหาซื้อเนี่ยจะซื้อได้ที่ไหนฮะ
หาวัตถุดิบของบริษัทจาโคต้าเนี่ยนะคะไปในซูเปอร์ห้างนำเอไอซูเปอร์ชั้นนำนะคะอย่างเช่นโกเมก็มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมดคราวนี้มะเขือเทศหลังจากเอาเม็ดออกเราหั่นเป็นรูปเต๋านะคะ
โอเค
แล้วก็ใช้ผ้าซับให้แห้ง
ต้องนวดด้วยไหมต้องนวดด้วยไหมฮะ
ฮะ ไม่ต้องนวดค่ะเขาตายแล้วก็ไม่ต้องนวดเขาแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
นั่นเนื้อโคเบค่ะนวด
อืม ดูผลงานของลูกศิษย์หน่อยสิฮะ
ถ้าล่ะ โอ้โหสวยงามเอาไว้ข้างหลังก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะสอน
อืม
ลูกศิษย์ทำซาลซ่าก่อนนะคะ
โอเคครับ
แล้วก็เอาเม็ดออกแล้วก็หั่นเป็นรูปเต๋านะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะใช้พริกชี้ฟ้านะคะเผ็ดน้อยขนาดไหนก็ก็แล้วแต่แล้วก็แล้วแต่เลยนะคะฝรั่งเขาส่วนมากเอาเม็ดออกเพราะว่าเขาไม่กินเผ็ด
ครับ แล้วแต่รสนิยม ให้มีสีแดงของพริกให้มันดูสวยงามเฉยๆแล้วฮะ
อ่าพริกเนี่ยมันมีกลิ่นที่หอมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
แต่ความเผ็ดของพริกอยู่ที่เม็ดนะคะแต่เราคนไทยเราไม่ต้องเอาเม็ดออกเราชอบอะไร
เราเน้นแซ่บ
ใช่พริกชี้ฟ้าสำหรับเรานี่ไม่เผ็ดเลยใช่ไหมเด็กๆเด็กๆเลยเสร็จแล้วนะคะผักชี
ๆเด็กๆเด็ก
อันนี้ก็เสร็จ
ๆดูปากพี่เมย์นะครับ
coriander
โอเคชัดครับชัด
นะคะแล้วก็ใส่นะคะนิดนึงคือตัว
มิลิน
ไม่ใช่มิรินอันนี้เป็น white wine vinegar นิดนึงนะคะแล้วก็มะนาวเหลือง
อืม มะนาวเหลือง
ค่ะโอ้ลืมนะคะที่สำคัญหอมแดงลืมไปได้ยังไงใส่หอมแดงนิดนึง
อ๋อ เหตุผลที่ต้องใช้มะนาวเหลืองเราใช้มะนาวเขียวไม่ได้เพราะอะไรฮะ
มันไม่หอมเท่าไม่ไม่หอมเหมือนมันหอมไม่เหมือนกันแล้วก็มะนาวเหลืองมันไม่เปรี้ยวมากหอ
ความหอมมันไม่เหมือนกัน ครับ
มะนาวเขียวเนี่ยเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดทำ
แล้วมันจะไปกลบรสอย่างอื่นใช่ไหมฮะ
ใช่คือเราก็ต้องเราก็ได้ความเปรี้ยวของไอตัว
มะนาวเหมือนกัน
ตัวตัว white wine vinegar อืม
อ๋อ
Vinegar มีหลายแบบน้ำส้มสายชูมีหลายแบบ มี cider มี red wine
อ้าวแล้ว vinegar ที่กินกับติ่มซำอะฮะ
มี อันนั้นโชยุ
อ่ะอันนั้นโชยุโอเค
โชยุโชยุ อือฮึ
น้ำมันร้อนๆนี่เราจะเอามาทำอะไรฮะ
อันนี้นะคะเราตั้งไฟอ่าอ่าตั้งน้ำมันก่อนนะคะ ไว้เวลาเราจะเอาเนื้อเราไป
อืม
ไปทอดทำไอ้ปอบเปี๊ยะนะคะ
โอเค
เห็นไหม คือ
สีสันดูน่าทาน
สีสันดูน่าทาน
เหมือนยำมาม่าเลย
เหมือนยำเลยนะ อันนี้แบบเหมือนยำฝรั่งเลย
ฮะ
แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ
เกลือ
แล้วก็น้ำมะนาว
เราไม่ควรใช้น้ำปลาใช่ไหมฮะใช้เกลือดีกว่า ก็เห็นจะเห็นจะทำยำไง
ไม่
<laughs> นึกว่าจะใช้น้ำ
<laughs> ไม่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 ควรนะคะ ใส่มะนาวหน่อยนะคะ คราวนี้เราซาลซ่าเราจะต้องทิ้งให้ให้เขาพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเอผักเขาจะได้sweat
<laughs> ครับ
ออกมา น้ำจากมะเขือเทศ น้ำจากพริก น้ำจากหอม
อืม
เขาจะออกมาแล้วก็ขอ
ให้เวลามันนิดหนึ่ง
ให้เวลามันนิดนึง
เป็นไง
อืม ระหว่างนี้พักไปก่อน มาถึง เนื้อ ของเราอาจารย์
สิบโลพี่เมย์
นี่นะคะที่เราเห็นมันเป็นขีดๆอย่างนี้ เพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่า มามัน rib eye prime นะคะ
ครับ
prime rib eye ก็คือ เนื้อที่ติดอยู่ใต้ซี่โครงอะค่ะมันก็จะมีร่องของซี่โครง
อืม
คือจริงๆแล้วถ้าเราเอาแบบติดกระดูกเลยก็ได้ แล้วหั่นเป็นชิ้นหนาๆเอาไปอบเนี่ยมันจะหวานอร่อย แต่บางทีแบบ
อืม
เลาะออกจากกระดูกมันลำบากเราก็เอาแค่
เป็น prime rib
ค่ะ ใช่ ลงก่อน
โอเค พี่เมย์ครับผมสงสัยครับ
ค่ะลูก
เวลาเราทำสเต็กเนี่ยเราเอ่อ
อืม
คำว่าสเต็กที่เราทำกันเนี่ยจำเป็นไหมว่าต้องทอดหรือต้อง
อืม
grill หรือว่าต้องอบ อะไรเป็นเป็นเป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะเลือกมา
สเต็กสเต็กก็คือ ชิ้นเนื้อทักชิ้นหนึ่งจะเป็นเนื้อ
ฮะ
ส่วนมากจะต้องเป็นเนื้อวัวเป็นทั้งชิ้นเขาจะเรียกว่าสเต็ก
ครับ ครับ
นะคะอันนั้นนะเขาจะเรียกว่า
แต่วิธีที่เราเอาไปปรุงเนี่ยไม่ไม่จำเป็น
จะทอดจะอะไรก็แล้วแต่เรานะคะ อันนี้สเต็กของเราเสร็จแล้วเราจะหมักนะคะด้วย garlic powder
ครับ
อืมทำไมเราไม่ใช้กระเทียมเป็นชิ้นๆ เพราะว่า
เครียดแกะ
ไม่ ไม่ใช่ ถ้าเราเป็นกระเทียมเป็นชิ้นๆ เราไปทอดหรือไปย่างเนี่ยมันจะไหม้ แล้วเราก็จะมีแบบชิ้นไม่ไหม้ขมๆ
อืม
มันก็ไม่ไม่อร่อย
เสียรสชาติเลยนะเราจะให้กระเทียมไม่ไหม้มาอยู่บน prime rib ของเรา
เสียรสชาติ แล้ว เสร็จแล้วก็ allspice นิดนึงนะคะ
ฮะ นี่ใส่ไปเลยไหมฮะ
ค่ะ ใส่ไปโรยไปเลยนะคะ เกลือ
อืมเล่นมุกครับเล่นมุก
ได้ไหม วันนี้เราจะกินได้ไหมเทียน
เยอะไหมฮะพอยัง
ไหนคะ โอ้ ตายแล้วลูก เราก็น่าจะทาให้มันทั่วๆหน่อยนะ อ่า อีกนิดนึง
อืม ปึ๊บปึ๊บ
เออ อันนี้ก็ onion powder ตอนนี้ควันเยอะแน่นอนนะคะ
ครับ
เสร็จแล้ววางชวับ
ว้าว
ควันช่วยด้วย ประตูเราไม่มีเครื่องดูดอากาศ ตอนนี้หมอกลง
ครับใครสนใจบริจาคได้นะครับที่เลขบัญชีกสิกรไทยเจ็ด
<laughs>
<laughs>
ได้แล้ว
พร้อมทานเลยใช่ไหมฮะ เสิร์ฟเลยครับ
โหเทียน
ไหนลองชิมซิมันสุกจริง
เดี๋ยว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  คือตรงนี้มันบางๆตรงมันๆนี่แหละ
กินเลยเหรอ
คือเวลาเป็นเชฟเนี่ยเราต้องชิมทุกอย่าง
เกรงใจ อืมดูรายการมากเลยแต่มันอร่อยอ่ะ โห
ตรงเนี้ย ไม่เป็นไรนะคะถ้ามันแดงยัง
ชอบมากเลยแรแบบนี้พี่
ชอบเหรอ
อืม <laughs>
จริง แลไปไหม
เอาไปทำอาหารมั้ง
อันนี้มันแดงไปนะคะสำหรับถ้าเวลาจะกินเองแต่
ครับ เหตุผลที่เราทำแร
วันนี้เราจะทำ เราจะทำเป็นปอเปี๊ยะนะคะ
อร่อยมากคุณผู้ชม หวาน สมกับเป็น Prime ยู เอส Grade A
ใช่
ดูความ juicy ของมันสิครับ
อือหือสุดยอด
ดูความ juicy ของมันสิฮะ
แต่ฝั่งนี้มันสุกเพราะฝั่งนี้มันบาง
งั้นฝั่งนี้เราต้องกินให้หมดเลยนะฝั่งนี้
แต่อ่ะลองสิชิ้นนี้
โอ้ย ร้อน อขอข้าวเหนียวหน่อย อร่อยมากครับ เกินคำบรรยาย มีความสุข
เดี๋ยวเตรียมเตรียมแจ่วไว้กันเลยนะคะโอเคตอนนี้เนื้อนะคะเราก็ข้างนอกเราได้เกรียมแล้วเราเอาแป้งปอบเปี๊ยะนะคะซื้อได้ทั่วไปในซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับผม
นะคะ พี่จะให้เทียนทำให้อีกแผ่นหนึ่งเดี๋ยวนะพี่ทำแผ่นนี้ก่อนนะ
อืม
แล้วเทียนทำอีกแผ่นหนึ่งได้ปะ
ได้ครับ
แน่ใจ
ทำเป็นตัวอย่างเลยฮะ คิด
มันมันงานหนักไปป่ะสำหรับเทียนอะ
คือหนักไม่กลัว กลัวงานนี้
อะ นะคะคราวนี้แป้งปอเปี๊ยะเรานะคะ เราก็เอาเนื้อชิ้นหนึ่ง
เครียดละ เครียดละ
เทียนนะเทียน อ่าถ้ามันเป็นรุ่นที่มีไขมันเยอะๆนะคะให้เอาออกนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำไม่ใช่เนื้ออย่างเดียวใส่มอสซาเรลล่าชีส โอ้ยตายสิอร่อยแน่เลย
ทั้งเนื้อทั้งชีส
อือหือ อือหือ ห่อนะคะ
เหมาะสำหรับวัยกำลังโตนะฮะ
วัยกำลังโต
สำหรับคุณผู้ชมที่อายุเกิน สามสิบแล้วก็โอ้อย่างนี้อย่างนี้นับไหมพี่
ก็โอเค
ก็ โอเคนะ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาไข่มานิดนึง ค่ะต้องปรับเปียกของเรา
ต้องห้ามใจร้อนนะครับการทำอาหารเนี่ยครับมันเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ โอเคน้ำมันกำลังดีนะคะแล้วก็เอาปอเปี๊ยะเรา
ครับ ตุ้งแช่ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเมื่อไหร่ที่มันพร้อมจะให้เราทานฮะ
เมื่อไหร่สีมันสวยก็พร้อมเมื่อนั้นแหละค่ะ
ฮะ สีเหลืองทองเมื่อไหร่ปุ๊บก็เอาขึ้น
ใช่ วาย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 
วายวายอันนั้นไม่ใช่ชิ้นที่ผมห่อแน่นอนผมมั่นใจ ชิ้นนั้นเนี่ยไม่ใช่ชิ้นที่ผมห่อแน่นอนผมมั่นใจ
<laughs> นี่นี่ เล่นมากพี่แก้ตัวเลยนะเอง
ออกออกตัวก่อน แปลกดีเหมือนกันนะฮะไม่เคยเห็นเปาะเปี๊ยะใส่เนื้อโดยเฉพาะเป็นเนื้อชั้นดีอย่าง
อืม
Prime ยู เอส แบบนี้ด้วย
เออ รู้เปล่าสูตรนี้ขโมยมาจากในทีวีเคยดูรายการนะที่เขาแบบ
ครับ
พาไปกินร้านแบบประหลาดประหลาดที่อเมริกาแล้วเขาจะห่อแบบมีหมูมีอะไรเหมือนแบบเบอร์เกอร์ในปอเปี๊ยะอะไรอย่างเงี้ยเออใช
อืม สารพัดเนื้อในปอเปี๊ยะ
่
อืม
ก็รอนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลารอคอย
ระหว่างรอนะฮะเราก็
มากินเนื้อ ไม่ใช
ย่างอ่ะมันยังไม่สุกมันยังแรไป
่
น่าเป็นห่วงชิ้นนั้นเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
มันเหมือนถ้าเป็นคนก็อยู่ในอาการโคม่า คือไม่รู้จะอยู่หรือจะไป
แต่ชีสมันไม่กระเด็นออกมาก็โอเคนะ
อืม ด้วยความที่เราเป็นห่วงชิ้นนั้นเดี๋ยวพอสุกปุ๊บเดี๋ยวผมชิ้นนั้นกินก่อนเลย
ไม่ได้ต้องจัดการก่อน
เออพูดเล่นๆนะพี่เมย์แล้วสเต็กแบบที่แบบพี่เมย์ชอบแบบเนี้ย
อืม
พี่เมย์ชอบแบบไหนสุดระหว่างเอาไป grill เอาไป
ชอบไป grill
ทอดเอาไปอบ
grill ชอบให้ข้างหน้าข้างนอกคือสเต็กนะถ้า
จุดเด่น
grill นะข้างนอกมันจะเกรียมเกรียมแบบไม่ไหม้หน่อยนะมันจะแบบ
ครับ
แต่ถ้าแบบไปอบมันก็จะแบบ
อ่า
รสชาติเดียวทั้งดุนอันนี้มันจะแบบมีไหม้บ้างมีกรอบบ้างมีอะไรอย่างนี้เอ
อ่า คือมัน layer แต่ละ layer ก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปว่างั้นแหละ
อ ถูกต้อง
อ้าวแล้วถ้าเกิดเป็น lamb ล่ะ
lamb ต้องเอาไปอบเพราะ lamb ต้องกินนุ่ม
ใช่ไหม คือผมผมชอบทานบุฟเฟ่ต์อยู่ที่หนึ่งแล้วเชฟเขาก็บอกบอกว่าแบบ
ๆอ่า อ่า
เหตุผลที่เมื่อคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปทานเนี่ยเขาจะทำเป็น
อ่า
grill นะแต่เดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็นเป็นอบซ้ำเป็นส่วนมากเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆ
อ่า เป็นโรสใช่ไหม
grill เนี่ยอร่อย
อ่า
แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้นานเนี่ยแค่แบบบางทีลูก
อ่า แป๊บเดียว
ลูกค้าโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นแบบ
อ่า
ไม่ได้ทำสดๆอะนะคือทำทิ้งไว้แป๊บเดียวมันจะแข็งแต่ถ้าเป็นเป็นเป็นอบเนี่ยมันจะจูซี่อยู่ตลอดเวลา
อ่าอ่า มันแข็ง ใช่ใช่ อบ จูซี่ตลอดเวลาใช่
เนื้อก็เหมือนกัน
ถูกต้อง
อ๋อ
แต่นุถ้า grill ก็ต้องกินเลยเหมือนกันนะคะ
คือถ้าคนชอบ grill ต้อง grill แล้วปุ๊บทานเลย
รับประทานเลยใช่
ก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่ง
อ่า คราวนี้เราเตรียมจานของเรานะคะซาลซ่าของเราเสร็จเรียบร้อย
ครับ
นะคะเอาจาน จานไหนดีจานนี้ละกันง่ายๆ แต่ว่า
ครับ
ถ้วยก็คนละสีหาที่เป็น
หรือจะเอาจาน
ใสๆไหม
จานใสไหม
ขอ ขอถ้วยแก้วสายใบอันนึงจ้ะ
สีมันได้ละ
ได้ละ อ่ะ อันนี้ชีสเริ่มแตกออกมาแล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เป็นไง
สีสวยไหม
สวยครับมองทะลุซีทรูเป็นข้างในเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อมีชีสด้วย
สีเนื้อเนื้อด้วย
มีชีสด้วยนะคะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วก็ แล้วก็เอาซาลซ่าของเรา
ครับ
ใส่เข้าไปใน serving bowl
หรือว่าถ้วยเสิร์ฟนั่นเองนะครับ ดูปากพี่เมย์นะครับ
serving bowl <laughs> นี่นี่ โอเค
ให้มาจากน้องคนนี้ไงวันนั้นดูรายการอะไรนะ
รายการเนี่ยดูปากหนูนะคะ
ดูมาหนึ่งนะคะ อะไรนะเดี๋ยวก่อน
อะไร
เอช ดี เอส ดี
สามชิ้น
แต่สำเนียงดีนะ
สำเนียงดีอย่าไปว่าน้องเสียงเนียงดี
คือ ชอบ
น่ารัก
คือคือคือรู้เลยว่าคนที่จะพูดภาษาอังกฤษสำเนียงเป๊ะๆเนี่ย
อ่า
คือต้องมันเป็นการ
ปากมันต้องแบบ
เป็นการฝึกฝนที่ที่เรียกว่ามาจากความเคยชินคือต้อง ได้ใช้ตั้งแต่เด็กอะว่างั้นแหละ
เออ มันวางสะเสีย วางอย่างนี้แล้วกันง่ายๆอันที่ห้าไม่ได้ไม่สวยอ่ะ
อันที่ห้าโปะไว้ด้านบนเลย อันที่ห้าจะไม่เสิร์ฟนะฮะ
เนี่ยไม่เสิร์ฟ
นี่มันผิดกฎสากลของการทำอาหารทั่วโลกเลยนะฮะในการเสิร์ฟ
โอ้โหเรียบร้อยแล้วปอเปี๊ยะเนื้อทานกับชิลลี่ซอสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค เอาละครับตอนนี้ก็มาชิมกันแล้วนะครับว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้โห ตัดไม่ขาดครับมันมีเยื่อใหญ่ของชีสอยู่ครับพี่เมย์ ขอชิ้นหนึ่งนะ
ชิ้นหนึ่งคนละครึ่งแล้วเสร็จแล้วต้องใส่ซอสซ่า
ดูครับ โอ้ สีมันใช่อ่ะ เป็นไงเป็นไง
เมื่อกี้นี้ยังไม่รู้
อร่อยมาก
มัน มันอธิบายไม่ได้
ผมอธิบายได้แต่ผมยังอธิบายไม่ได้ตอนนี้
มันมันหอมชีสเนื้อก็อร่อย หวาน แป้งก็กรอบ ขออีกที
ของดีอ่ะ
ของไม่ คนทำมันเก่ง
อืมจริงครับจริง
คนทำมันเก่งแล้วมีความหอมของผักชีด้วยนะคะ วันนี้เราประสบความสำเร็จนะคะ ต้องขอบคุณบริษัท
จากุต้าครับที่เอื้อวัตถุดิบ
หมดปากก่อนไหม เอาใหม่ ขอบคุณบริษัท
จากุต้าครับที่เอื้อเฟื้อวัตถุดีๆวัตถุดิบดีๆนะครับที่ให้เรามารับประทานและก็ลองทดลองอาหารครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณ The Bomb Cosmetics นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืม โอ้ย อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะใน ไอ จี ของภัทรวรินทร์ ทิมกุล แล้วก็ ไอจีของเทียนไรแอนนะคะ
เทียนไรอันครับ ครับผม
Facebook เรื่องกินเรื่องใหญ่ by ภัทรวรินทร์นะคะ แล้วเพจของ May I Party เยอะแยะมากมายวิธีติดตามพวกเรานะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าในรายการเรื่องกินเรื่องใหญ่
ครับ
by ภัทรวรินทร์สวัสดีคร
ลาไปก่อนสวัสดีครัั
บ
บ โอ้อร่อยจริงๆพี่ แล้วซอสมันแบบเผ็ดๆไงไอซอสซ่าเนี่ย คือมันเผ็ดนำมาเสร็จปุ๊บเคี้ยวไปโดนเนื้อแล้วก็แบบมันลงตัว
วางเลยเนาะ
เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดๆหน่อย